สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องตอนเช้าๆเนาะมื้อนี้อากาศหนาวหนาวพี่น้องติดลบสององศา ติดลบสององศาอันหญ้าเยอะเป็นเป็นน้ำแข็งเบิดแล้วที่มาออกมาเลยลูกไปพี่น้องหนาวแห้งเนาะมื้อเช้านี่ก็หมอกลงด้วยหมอกลงน้ำพี่น้อง ยังรถขึ้นหลายแต่ละทำไมรถเยอะจังเลยวันนี้ ไปเลยลูก โฟนเอามาหรือยังโฟนอ่ะบรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง เป็นน้ำแข็งเบิดน้ำแข็งน้ำแข็งอากาศหนาวผิดปกติพี่น้อง อากาศหนาวผิดปกติผิดปกติแห้งพี่น้องเพิ่นลมบอกปากห่วยๆอยู่ เพราะว่าอันตอนนี้มันขาเข้าหน้าฤดูใบไม้ผลิแล้วนะพี่น้อง อากาศมันแปรปรวนเนาะ อาทิตย์ก่อนนี่ก็หิมะตกพี่น้อง หนาวแห้งหนาวเย็นเนาะ หนาวเย็นว่าไม่หนาหนาวเอาโลดหนาวอีหลีอีหลีในรถมาไวในรถมาไวแห้งพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายไปส่งเจสสิก้าปิดประตูด้วยเร็วๆออกมา <laughs> เจสสิก้านี่นะสูโอ้ยมาเร็วๆประตูก็ไม่ปิดให้แม่
Sorry.
ช่างเถอะมันไม่ทันรถ มันวุ่นวายของยายเจสสิก้าอ่ะไปโรงเรียนก่อนนะคะ
ไปโรงเรียนก่อนนะคะ
ไปเลยลูก ไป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  วันนี้อ่า charity shop บ่ลูกไปละ ภารกิจเสร็จสิ้นช่วงเช้าเนาะพี่น้อง อันช่วงนี้ก็บ่ได้เมื่อวานนี่ก็บ่ได้มื้ออันเนี่ยล่ะบ่ได้อันมารีวิวของให้เบิ่งเลยพี่น้องช่วงอากาศตอนนี้
I like cheese.
อ๋อเหรอทำไมไม่ like cheese
I like chocolate milk.
เจสสิก้า like chocolate milk
I'm so tired.
เจสสิก้าทำไมเหนื่อยจังเลยวันนี้เจสสิก้าตายหญิง today Matthew
I had to talk all morning.
Why?
Coach
Year sixes.
what time you sleep last night?
I can't get it off.
Half half
Open it, open it.
half ten.
เจสสิก้ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเจสสิก้ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เห็นไหมเจสสิก้ายิ้มสวย you not ยิ้มสวย
Yeah, Matthew doesn't give me soy.
เออ ไม่ยิ้มสวยเลย
Soy, soy, soy.
ตอนนี้เป็นเวลาหาของกิน พิซซ่าไหมล่ะก้ามีพิซซ่านะ
No thanks.
ไอติมเหรอ ไม่รู้ว่ากินไอติมมันอ้วน มันอ้วนล่ะ
Matthew's one.
ไม่ที่อ้วน
Oh. Where are they? Where are the fishies gone? I can't see them.
มันแอบนะกามันไม่ มานะ
You gotta wait for them to go to the middle, which
อืม มันไม่ มันไม่มาข้างหน้านะกะ มันไปอยู่แต่ข้างหลัง
Only when the lights are off, do they? Oh. There goes the pellet. <laughs>
มันไม่มาข้างหน้า มันอยู่แต่ตรงนั้นน่ะ ต้องต้องหาอะไรมาไว้ข้างหน้าให้มันแอบ เอ้ามาบังกล้อง
So they go to the middle. Wait, they've gone back already. Mateys, come on.
มันอิ่มแล้วพอก่อน พอก่อนพอก่อนเจ๊กะอู้
I was gonna see if I
อู้อู้มัน fighting เจ๊กะมัน fighting
I know.
You see or not? ไม่ที่ว่าว่ามัน fighting
Because they are.
อ๋อเหรอ
The fishies didn't eat my food.
จะใส่เยอะเดี๋ยวมันน้ำเน่า
I put two pieces in, Mum.
ชัวร์
Put them in. That's what. Feed them when you're there. They're not gonna eat that.
Bro, it's like right next to it.
ไหนล่ะมันอยู่ไหนหมด
Oh, no, it's not.
มีปลาอยู่ หก ตัว
Dude, what are you on about? Are you okay? It's like right next to it.
Just let them eat it later.
Oh my god, but you told me to feed them. I gave them three little tiny pieces and you're like, stop it, stop it!
That was Mum!
แม่เหรอ
Yeah, man.